ดาราสาวถอยรถคันใหม่เซอร์ไพรส์สามีวันวาเลนไทน์ปีนี้เล่นใหญ่มาก แต่งงานเริ่มชีวิตกันได้มาสองเดือนแล้ว ระหว่าง เบนซ์ ปุณยาพร และสามีนักธุรกิจหนุ่มทายาทโรงแรม รอยัลคลิฟ แก๊ปวิธนาถตอนนี้ทางคู่ก็ได้ย้ายไปอยู่พัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงเดือนนี้วันแห่งความรัก ล่าสุดสาวเบนซ์ก็ได้ตั้งใจเซอร์ไพรส์ของขวัญวันวาเลนไทน์แบบสับแบบใหม่ไม่เหมือนใครพร้อมระบุว่าคุณเคยเป็นเป็นไหมอยากเซอร์ไพรส์ใครสักคนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาในวันนั้นยากเย็นจริงๆ โอ้ยแม่เจ้า นัด รับของในวันที่ สิบสี่ กุมภาเขาส่งหลายเจ้า บ้านเราใกล้สุดพัทยาอะเลยรับก่อนวันนี้ แต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยรอยยิ้ม เพิ่งเห็นพี่ แก๊ปมีความสุขแล้วก็ดีใจเขายิ้มใหญ่เลย ของขวัญเรารวมยอดเลยนะคะที่รัก รวมยอดทั้งปี ฮ่าฮ่าฮ่างบประมาณในกระเป๋าหมด อยากทำให้ทุกๆวันนะที่รัก เห็นเขายิ้มเราก็มีความสุข